ดูจังหวะก่อนนะเว้ยหนาวไม่หนาวอ่ะ
100 5 ตัวร้อยหรือ 6 ตัวร้อยเอาไปเลยนะครับ สภาพใหม่ๆนะฮะสีสวยๆนะฮะมีทุกรุ่นทุกขนาดน้ำใจเลือกกันให้ถูกใจนะครับถูกใจเอาไปเลยนะครับเราไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับเราครับตัวละ10 บาทไม่ว่าจะเป็นกางเกงนะฮะกางเกงหรือเสื้อนะฮะก็ตัวละ10 บาทนะครับ ตัวละ20 บาท นะฮะทุกไซส์ทุกขนาดทุกเบอร์นะฮะเรามีนะครับให้ท่านเลือก หรือจะเป็นเสื้อผ้าทำงานไป
เปิดคัดเสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อกันหนาวช่วงนี้ที่โคราชมีเปิดคัดทุกวันนะคะ เนี่ยค่ะสอบถามรายละเอียดตามหน้าเพจได้นะคะ หรือลูกค้าจะยกลูกก็มีค่ะแต่ว่า อันนี้แสกถ้าปกติช่วงเปิดกระสอบใหม่ๆอยู่ที่3ตัวร้อยเนาะ3ตัวร้อยก็ยังถูก เนี่ยค่ะ3ตัวร้อยยังถูก นั่งลื้อไปเลยลูกนั่งลื้อไปเลยเนี่ย
ในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ก็จะมีการนำเสื้อผ้ามือสอง ซึ่งเป็นเสื้อกันหนาว มาขายตาม ตลาดนัดหรือเปิดท้ายขายของ การเลือกซื้อเลือกใช้เนี่ยต้องระมัดระวัง ก็หนึ่งก็คือดูเสื้อผ้าที่มี ลักษณะที่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ แล้วก็ไม่ควรจะมีเป็นผ้าซึ่งเป็นลักษณะที่ เป็นขุยหรือว่ามีการบุ ต่างๆนะครับ ถ้านำมาซื้อมานะครับ ก็ควรจะต้องนำ มา ซักให้สะอาด ผึ่งแดดแรงๆนานๆ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ การที่นำมาต้ม ถ้าเป็นผ้าที่สามารถทนความร้อนได้สูงก็จะยิ่งดีนะครับนั้นยืนยันว่าหนึ่งการเลือกซื้อเป็นเรื่องสำคัญสองการทำความสะอาด เป็นเรื่องสำคัญตอนที่จะสวมใส่